สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ช่วงนี้ งานฝีมือถักกระเป๋าก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะ เพราะว่าเราเย็บจักร เราหันมาทำงานแล้ว เย็บกระโปรงนักเรียนของประเทศมาเลเซียนะคะ เรารับเย็บส่งโรงงานค่ะ ช่วงนี้ก็ขอพักงานฝีมือไปก่อน ก็แทบจะไม่มีเวลาลงคลิปเลยนะคะทุกคน ดูหน้าดิ <gasps> นี่นะคะงานของเรา เราก็จะทำก็ต้องกระแตกกระตอกกระแตกกระแตกไปทุกวัน นี่คืองานของเรา อันนี้คือไฟ จะสว่างนิดนึงเนาะ นี่คืองานของเรานะคะทุกคน เราก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ ก็อยากจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ว่ามันจริงๆ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราเย็บงานใหม่ เราก็เลยใช้เวลาศึกษาอยู่กับงานตรงนี้ ให้คล่องตัวก่อนนะคะทุกคน แล้วเราจะมาพูดคุยกัน นี่คือจักรค่ะ นี่คืองานนะ งานตัวนี้ของเราก็ประกอบเกือบเสร็จตัวหนึ่ง ก็ยังเหลือแค่เขาใช้จักรโค้งวิ่งให้เราแล้วนะ ที่เหลือเราก็ทำหมด แล้วก็เหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือ เขาเอาไปวิ่งอะไรนะ วิ่งยางยืด นานแล้วนะไม่ได้ทำงานแบบนี้ หลายปี เดี๋ยวนะคะ เสร็จตัวนี้แล้วจะยกให้ดูว่างานของเรากระโปรงนักเรียน แป๊บหนึ่งนะ สิ่งที่เราทำ แต่ว่า อันนี้มันเป็นจักรออโต้เนาะ มันก็จะตัดได้เองอัตโนมัติ มันก็จะเสียงดัง ตอกแตก ตอกแตก แป๊บหนึ่งนะคะ งานของเรา นี่คืองานของเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวย้ำตรงนี้อีกนิดหนึ่ง อันนี้คือ ยางยืดต่อกับเคมี โอเค ทีนี้เราก็จะใส่ยางยืดอย่างนี้ ประกอบหมดทั้งตัว นี่คือตัวหนึ่ง ก็คือกระโปรง กระโปรงนะคะ กระโปรงนักเรียน อันนี้มันเป็นผ้าอะไรอะ ผ้าที่เราไม่ต้องรีดนะ ซักแล้วก็สะบัดสะบัด โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน